ไข่เจียวพี่ต้นนะคะ
ไก่หอมเบิดแล้วน้องก้มลงไปพันบ่มี
นี่กูเว้าล่ะมึงก็ว่ามี
เบิร์ดบอก
เอาอะไร ผมมากันเลยบอก
กูบ่เอาเข่าเฮ้ย
บอกว่ามีอย่างเดียว
นี่ไงไข่เจีย
เอาบักพริกใส่อีก หันบักพริกบักพริกลงอีกขั้นบ่ไหนไว้
ว
กัน
ไข่
เอากลับรวดแบบนี้
ว้าว อันนี้สูตรเด็ดเลยนะ
มา
เดี๋ยวให้ป้าอุ้มใส่ ย่าอุ้มไม่ไหว
โอเคครับผม
ช่องตัวตุ่นกินแซ่บนะคะยูทูบเบอร์นะคะ มาเลย สวัสดีค่ะเช้านี้นะคะ
นี่ดูพี่เขาสิคะดูพี่เขาสินี่เห็นไหมพี่เขาเนี่ย
เราเข้ามาที่กรุงเทพนะคะ
เห็นไหมพี่เขาเก่ง
เราเข้ามาเลือกชุดเพื่อไป
กันของเวที
บริจาคให้กับเด็กๆช่วงปีใหม่นี้นะคะ ที่เราจะทำบุญถวายพระใหญ่นะคะ เรามาเลือกชุดกีฬานะคะ ไปมอบให้ เด็กๆด้วยนะคะ เจ้าของร้านใจดีมากๆเลยนะคะ ช่วยให้ราคาแบบว่าพิเศษมากๆนะคะ เหมือนกับช่วยทำบุญไปด้วยเลยอยู่พิกัดอยู่ที่ไหนนะเพื่อน
โบเบ้ทาวเวอร์เอ้ยโบเบ้
โบเบทาวเวอร์นะคะ อยู่ที่ใจกลางกรุงเทพเลย ตอนนี้เราอยู่ร้านชุดกีฬาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขอเวลาไปเลือกชุดก่อนนะคะ ขณะนี้อยู่ในช่วงรอร้านเปิดนะคะ กับการทุ่มเทของการทำบุญใหญ่ครั้งนี้ อันนี้จะเป็นการซื้อชุดเพื่อไปแจกน้องนักเรียนนะคะ คุณพ่อคุณแม่อาตี้อาตงป๊าป๊าเรามานั่งเฝ้าร้านที่โบเบนะคะ พิกัดตอนนี้เราอยู่ที่กรุงเทพนะคะ เนี่ยเรารอเจ้าของร้านมาเปิด เพราะเราจะซื้อหลายชุดมากๆนะคะ เพื่อไปแจกเด็กนักเรียนในปีใหม่นี้นะคะ
น้องนั่นน้องดูนั่นเขาเขียนมาป้อนข้าวเห็นไหมคะ
โอ้ย
เห็นไหมคะ
เด็กก็ร้อน เด็กก็ร้อน เด็กวิ่งจนร้อน
มีกับที่โลกกินแล้ว
แป๊บเดียวลูกใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเจ้าของร้านมา นั่งรอครับ นั่งรอนะ
เยี่ยมก่อนเยี่ยม
เยี่ยมก่อน ตอนนี้อยู่ที่โบเบ
ใจเย็นๆครับใจเย็น
ครับ
เขามาแต่เช้าเขาก็หนาวแล้วแต่ว่าบัดนี้เขาห่อนได้บัดนี้แม่
บทที่ว่างสิหนาวเสียอยู่แป๊บหมองรู้สึก
บรรยากาศของการนั่งรอที่ร้านนะคะ เราก็จะประมาณนี้นะคะ
ที่พ่อไปมาได้กี่มันเป็น
เรามารอเจ้าของร้านเปิด
จอดเลยข้างหน้า น่าจะ
ตรง จัก XL
ได้ตามนี้โอเค
ระวังด้วยเด้อพี่เขาเขียนเขาไม่ค่อยมอง
เห็นแบบเร็วเนาะ ของไผ่จับได้ของเพื่อน
หลังจากที่เรา ได้ชุดกีฬาให้กับเด็กๆเรียบร้อยเราก็กำลังเดินทางกลับชลบุรีกันแล้วนะคะ โดยวันนี้นะคะ มีไกด์เป็นแม่หมอนนะคะ ช่วยพาทัวร์ โบ๊เบ๊ทาวเวอร์ ไปกันเลย
ให้เขาเจ้าสกรีนให้พร้อม
และแล้วเราเสร็จเรียบร้อยเราก็มาอุดหนุน
นี่เอาไหมเอาไหม
ร้านพี่ต้นใช่ไหม
ถือว่าคุณแม่
ไอ้สองหน่วย
ร้านพี่ต้นค่ะไข่เจียวพี่ต้น
จับไว้นะจับไว้นะ
ไข่เจียวพี่ต้นนะคะขายดีที่สุด
ไข่เจียวพันหน้า
ใน โบ๊เบ๊ทาวเวอร์เลยนะคะ
เอาเยอะคนเนี่ย อันนี้พี่สะพายนี่สิเขาโทรถามเอื่อยแล้วนี่
พี่สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องบอกไข่
หลังจากที่
ไม่ต้องไข่เจียวหรอกไข่พี่ต้น
มาซื้อไข่พี่ต้น
ไข่ไม่เหี่ยวไม่ดำไข่สดสด
อ๋อ ไข่ไม่เหี่ยวไม่ดำแล้วค่ะ
ไม่เหี่ยวไม่ดำไข่พี่ต้น
ออกจากเตาใหม่ๆเลยนะ
ไข่สดสด
ไข่เจียวพี่ต้นนะคะ
ไปหอมเบิดแล้วน้องก้มลงไปพันว่ามี
มึงกูเว่าล่ะมึงก็ว่ามี
เบิร์ดบ่
บ่มากันเลยบอก
กูบ่เอาเข่าเฮ้ย
บอกว่ามีอย่างเดียว
นี่ไงไข่เจีย
เอาบักพริกใส่อีก หันบักพริกลงอีกขั้นบ่ไหนไว้
ว
กัน
หันลงมันใหม่เลย
ว้าว
ใหม่ละหามเฮ็ดไฟเบาๆ
หนูอยากดูเหรอลูกหนูอยากดูการเจียวไข่เหรอ
ใหม่แล้ว
อันนี้หมอยางให้ถือ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกลับ
อยากดู การเจียวไข
พ่อ่
ว้
กลับรวดวันนี้
ป๋า
าวอันนี้สูตรเด็ดเลยนะคะ
มา น้องกลับก่อน
สูตรเด็ดเลย
เดี๋ยวให้ป้าอุ้มใส่ ไว้เดี๋ยว
โอเคครับผม
ไม่ต้องเอาข้าวนะ
อุ่นไว้อุ่นไว้จังหน่อยดิ
ไม่ต้องเอาข้าวอีกแมันบ่
เอาบ่เอาเลย
เอาเลยโอเค
บรรยากาศนะคะบรรยากาศ
ร้านโตเขาไม่ครัว
ไข่เจียวที่ขายดีที่สุดในโบเบทาวเวอร์นะคะ พิกัดอยู่ที่โบเบนะคะ อยู่ข้างๆโรงแรมอะไรนะ
โรงแรมยังอ่ะตินทะเล
โรงแรมพรินซ์พาเลทนะคะ มาได้เลยไข่เจียวพี่ต้นสดๆ ใหม่ๆ ออกจากเตาทุกยวงเหรอเขาเรียกว่าอะไร
เออทุกวันเลย
ทุกวันเลยนะคะ
ทุกยวงคืออะไรวะ ทุกยวงคืออะไร
เดี๋ยวพี่ต้นจะได้ไปโชว์อยู่ช่องตัวตุ่นกินแซ่บนะคะ
หลังโรงแรม ตินทะเล
เอาตก
เรามองไปครับ ใครมาพวกนี้ไม่ได้กินไข่เจียวต้นมาไม่ถึงเออมาไม่ถึง
เออเพื่อนถ้าไม่ได้กินไข่เจียวถ้าไม่ได้กินไข่เจียวพันหน้านะมาไม่ถึงนะ
ถ้ามาโบเบเราไม่ได้กินไข่เจียวร้าน
ไข่เจียวพันหน้าเออ
พันหน้าร้านพี่ต้น ถือว่ามาไม่ถึงโบเบนะคะ อร่อยที่สุดในย่านนี้เลย ดูวิธีการเทจวดจาดมากจ้า
ไข่เจียวพันหน้าค่ะ
ไข่เจียวพันหน้า เอาผ้าพันหน้าไว้ไม่ให้ลูกค้าเห็น อ๋อไม่ใช่นะคะ พันหน้าแปลว่าหลากหลายรสชาตินะคะ สามารถ
หลากหลายรสชาติหลากหลายคนขาย
เลื อกรสชาติได้ว่าจะเอาแบบไหนนะ
เราจะกล่องนี่
สั่งแบบเผ็ดหรือไม่เผ็ดก็ได้
ครับ
หรือสั่งแบบธรรมดาก็ได้นะคะ
สามบอกของนะ สาม อันนี้ของผู้ใดนั่น ของอีน่าซุนบอก
เออ
เจ้าไปกินข้างบนรถเอาเด้อ คอยกระเจียวไข่ให้ย่ายเกิดแล้วมาเต่าเจียวไข่ให้ยายจอยแล้วเขาก็ผ้ากวนจุหมวกลงเลย
แล้วก็ ขาดไม่ได้นะคะ เมืองไทยเราก็คือไข่เจียว
ว่าจะของจำแค่ว่าวนขวาเด้อออกวนออกนี่วนขวา
วนขวา เราเป็นชาวชลบุรีนะคะ เราก็จะงงๆนิดนึง ว้าว
ต่อเงาแล้วดิ
คนนั่งรอไข่เจียวอยู่ด้านหลังนะครับ
โอ้พี่อาตีเขาใหญ่แล้วเขาละง่ายเนาะ พี่อาตีโตแล้ว
เจ๊ร้านขายเสื้อผ้าจะเอาลูกชายฉันไว้วาซานฉันกว่าจะได้มาผลิตจากจีนทั้งสองคนนะเนี่ย ลูกชายฉันอะ
อันนี้แหละ
ผลิตจากจีนนะ ฉันจะบอกให้ ส่งตรงจากเมืองจีนทั้งสองคนอาตี้และอาตง
พี่อาตีเขาละง่าย
ได้สองอัน ได้สองคู่ดีไอ้ได้สองคนนี่ดีมากกว่าสั่นมา
อันสำคัญอ่ะ
เสร็จไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ถ้วยที่หนึ่งถ้วยที่สองถ้วยที่สามกำลังตามมา บอกได้เลยว่าร้านเนี้ยใช้น้ำมันเรียกได้ว่าน้ำมันใหม่ทุ
ทุกวันนะคะ
กวันแล้วก็ใหม่ทุกการทอดเลยนะคะ เราเล็งเห็นความสำคัญของลูกค้านะคะ ทุกๆคนที่บริโภคของเรานะคะ สดใหม่
เออ นั่นนะไล่ไป
สดใหม่
ยูทูบเบอร์
มากๆนะคะ พ่อค้าก็จะยิ้มตลอดเวลาไม่
พ่อค้าไม่เคยรู้จักคำว่าเครียด
แน่ใจว่ามีต้นกัญชาอยู่ข้างหลังไหม <laughs> ไม่ใช่นะคะ พี่เขาอารมณ์ดีนะคะ
น้ำท่อมน้ำท่อม
เออ
อันนี้แหละ
เออ
ไม่มีกัญชามีแต่น้ำท่อม
พี่เขาอารมณ์ดีนะคะ เขาเป็นคน friendly มาก ถ้ากินไข่เจียวเราก็จะหวานไปด้วยได้เลยนะคะ ผัวเมียผู้ใดทะเลาะกันมากินไข่เจียวร้านนี้นะคะเด้ออาจสิดีกันได้เลย
ผู้ใดเฮียนใดทะเลาะกันในมากินข้าวไข่เจียวเด็ด
เราจะสมานแผลหัวใจให้นะคะ เพราะว่าพ่อค้ายิ้มดีมากเลย
มาโลดมาเลย
อารมณ์ดีมากๆ
เจอเมียด่าเท่าไหร่ก็ไม่ลดไม่มีตอบ
คุณละ อาทิตย์ใด
ฝากทุกคนนะคะ FC ทั้งหลายที่ติดตามช่องตัวตุ่นกินแซบนะคะ ถ้ามาโบ๊เบ๊ทาวเวอร์ให้แวะมาที่ร้านนี้เลย ไข่เจียวพันหน้านะคะ ร้านพี่ต้นนะคะ พิกัดอยู่ตรงนี้เลย ริมฟุตบาทเนี่ยข้างถนน เนี่ยเลยค่ะ
เออนั่นล่ะพิกัด
เนี่ยเลยค่ะ เนี่ยมาเลยเนี่ย
เดี๋ยวอีนั่งหนูมันก็สิไปเม่นเจ้า
เรียบร้อยสำหรับของเราวันนี้กินไม่เยอะเลย3ถ้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เราเลือกเสื้อผ้าเพื่อทำบุญเสร็จแล้วกำลังเดินทางออกจากกรุงเทพกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กลับบ้านกัน